โอ้จิมมี่คิดว่าจะโดน
คิดเหมือนกัน
โอ้
โอ้โหบอสหิมะ
นึงนะ
ออกของมั่วเลยเด้อบอกไว้ก่อน
จิมมี่ถอยไปเดี๋ยวเราจะทำให้พวกนั้นเอ่อวิ่งหนีพวกเรา
บอสเข้าไป
เออ
เข้าไปไปมินเนี่ยนเพียบเลย
อ่าเป็นยังไงจิมมี่ได้ผลไหมระเบิด
เออ
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
มึงหลบมั่งก็ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มาปักสายตาไม่ค่อยดีอย่าไปโทษเขา
บ้านกูก็เลี้ยงแต่กูฆ่าทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวใจร้ายมาก
<laughs>
เอาเลือด
บอสเอาเลือด
อ่ะละ
เอา
เราก็คิดว่าจะพุ่งเข้าไป เตรียม
กูติ๊กติ๊กให้มึงมาเอาเลือด
เราได้ยินเสียงติงก็คือแบบโอ้พุ่ง
คนเรามันต้องกล้าบวกเว้ยตายแล้วเดี๋ยวเป็น
บอสเข้าไปเชื่อเชื่อมัน
ระเบิด
อ่ะฮะ
เอาเลยโอ้โหมันต้องหิวดิวะอย่างเงี้ย
อ้าว
อ่ะแย่คนที่เชื่อมั่นในตัวเราตายไปก่อนแล้ว
นาทีเนี้ย
ให้เราพุ่งเข้าไปไหม
อ้าว
อ้าว
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเราลิมิต
นี่ไม่ใช่บอส
<laughs> จิมมี่เอาระเบิดให้คนผิดนั่นมันหน้าตาเหมือนเต่ายังไง <laughs> ไม่มีความเหมือนเลย
ไม่กูเห็นว่าอยู่ในพุ่มไง
โอเค
เอ้า
<laughs> ได้ผลได้ไง
ตายมึงตายแน่ตายแน่ตายแน่ตาย ไม่ตายเลือดเยอะเกิน
กูตายแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> เราคิดว่าเขาจะยิงใส่เรา อ้าวสวยงามจริงมิ ไม่ใช่บริการเราแล้วเหรอ
ก็มึงถอยอ่ะ
ก็รู้แล้วเรา
ดูเลือดด้วย
ถ้าบริการแล้วเอาไป
อ่าโอเคเออเออเออ เอาระเบิดหาย พัสดุหล่นพัสดุหล่น
สะดุด
สะกิดความดี
แต่ยิงช้า
นับสี่ไว้นับสี่ไว้จิมมี่
จะไม่ถอย
อ้า
เป็นแท้งไง
ช่วยกูด้วย
เดินเป็นแท้งเลย
เอา ก็มึงไม่แทงให้กูอ่ะ
<laughs> กูเป็นเวท
<laughs>
จิมมี่ฉันเป็นเวท
กูเอดี ขอยิงหน่อยปุ้ม
เอาเฮ้ยเปิดเพื่อนเข้าไปแล้ว
อุ้ยตายแน่เลยเกิดบอก
โอ้
อ๋อ
อ้า
ขอบคุณมากบอส
โดดเข้าแล้วโดดมาเลยได้ไหม
ตอนแรกเราคิดว่าเราจะตายนั่นแหละ
บอสสู้ๆเก็บหมดเลย
เรากำลังจะตายกันโปรด
เออ
เฮ้ยเจมี่ต้อง pentakill แล้วป่ะ
Pentakill
จิ้ม
เดี๋ยว
จึกจึกจึก จึก อ๋อนัดนัดสุดท้ายไปยิงครับ
โอ้ no reload อยู่ reload reload
โอ้โหไม่ทัน
นัดสุดท้ายแล้วไปยิงใครเลย
อ้าว ฟอจราอ๋อ
ฮิวฮิว
โอ้ยเหี้ยกูหลบไม่ทัน
โดนดึงดูดเข้าไปในมอเดอร์ไคเซอร์
อะไรนะ
ใช่
มันเครื่องมันเครื่องมีมาก ยังไม่แรงเลยลูกกู
อ่าพอเรา late game รอให้รอดจนถึงประมาณสามสิบนาทีพวกเราน่าจะชนะ
สามสิบนาทีเลย
late game
ตายกูจะต้อง
อย่ามาใกล้กู
แล้ว เฮียมันต้านเวทแล้วอ่ะกูตีกูตีมันได้เข้าแล้ว
เออแทงให้
อัน
โอ้แย่แล้ว
มันเอาอีกแล้ว
<laughs> อันนั้นเรากันให้ไม่ได้
มาเอาเลือด
น่าสงสารจริงอะ โอ้โห โหแค่แท้งสองตัวนี้พวกเราก็ไม่รอด เออ ดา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  อันนั้นมันเป็นวอลลี่แบร์เหรอ
ใช่
ใช่บอส
โอ้โอ้
วอลเลย
ฝนตกทำไมทำไมพยากรณ์เขาไม่เห็นบอกเรา
ฟ้าผ่า
เออวอมันแบบเทพเจ้าสายฟ้า
รับไปซะ
นี่ไงเป็นยังไงโอ้
โอ้ยมันมาเนี่ย
หมากูโดนหมาวิ่งไล่กัด นี่
ผมแล้วแค่นั้น
จัดการ
อ้า
สู้ๆตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะบอสสู้ๆแล้วแถมบอสโดนมิน
หนึ่งหนึ่งบอสสู้ได้ดับดับไปบอสเอา
อ๋อ
เนี่ยน
ไงล่ะ
นอเออ
ตีด้วยนะ บอสมาเอาที่ป้อมแล้ว
ไม่ได้ ไม่มันมันมีท่ากระชากอะไรไม่รู้ของมันเนี่ยไอ้ที่มันดึงกาบาด
อืม
ดูดเลือดได้ด้วยวอลลี่แบร์
มันทำให้แรงขึ้น
มาเลยเพื่อนๆ ตามเรามา
ไม่ไป ยังไม่ครบ
เอาล่ะงั้นกลับกลับเพื่อนๆ
ยังงานกันไม่ครบ
มาวอลลี่แบร์
โอ้โหแหลม
รับมันพี่รับมัน
รับแน่ โอ้ย
โอ้
โอ้ยกาอีกาอีกาไปไม่ถึง
เปิดเร็วเกินไปนิดนึง แต่ก็ thank you ที่เปิดให้อยู่ดี ดีกว่าไม่เปิดโอ้
มันต้องมีตัวหลับสักตัวหนึ่ง
ไปเลย
หาเรื่องกันซะแล้ว
อ้าวหวัดดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ไปเลย
โอเค เราเป็นมุนโดแต่เราเล่นเป็นลามัสกันอะโอเคพูดอะไรก็โอเค
โอเค
โอเค เออ
โอเค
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 เออฮะ
สีโมหาย
มาแล้วมาแล้ว
พุ่งมาใส่จิมมี่ไหมพุ่งมาใส่จิมมี่
สีโมหาย
โอ้ my god นั่นมันทีโม่เหรอนั่นมันบีโม่
อืม
นีโม่อย่าง
เป็นผึ้ง
แมงวันแมงวัน
นั้นเหรอ
อ๋อเป็นแมงวันเหรอเราก็คิดว่าผึ้งโถ
ไหนมีตัวอะไรบ้างนี่
ขยะแขยงทุบทุบซะหน่อย
เออ
โอ้ยแย่ละ มาจิมมี่แต่ให้เราทำยังไงมันวิ่งมันมันกระโดดไปหาจิมมี่อ่ะ
บอส มึงมึงบอกว่ามึงแย่แย่แล้วแต่มึงเดินหนีกูเลยเนี่ยนะ
สู้ไม่ไหว
ไม่เรียกแล้วหมายถึงมันจะไปหาจิมมี่
อืม ได้ กูรู้มึงก็โยนมันกูใช่ป่ะบอส
<laughs> ถูกต้อง
อ่ะจิมมี่โยนไหมวะ
ฮะมันก็เป็นแย่งรักกูไง
อ๋อ
กูโยน นุกนุกนุก นุกมานี่นุก
ฮะ อะไร
มานี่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  กู
ทำไมอ่ะ
กูกูกูไม่ให้รัก
จิมมี่
งกมาก
กูไม่โยนแล้วแต่กูกูไม่ให้รัก
อ่าแต่เราโยนนะเออ
เยันอ่ะ
เอ้า
โอ้ยคือไอ้วากาคนแรง เผาไปเหรอเมื่อกี้
อ่ะ
บอส
จ้ะ
ข้ามัน
ทำไมมึงทำมากูอย่างงี้อ่ะ
ข้ามันเรา
อะไรล่ะ
มึงโยนขี้มาให้กูมึงก็วิ่งหนีกู
อ่าแต่เราต้องการแต่เราต้องการเอ่อคิว
มึงเห็นเลือดกูไหมเนี่ย
ตอนนี้เห็นแล้ว
ไอ้น้องไม่เอาวะไอ้เหี้ย
อย่า
<laughs> เรายังไม่ทันโยนเลย
ไม่ไอ้นุกมันโดนหิมะ
อ๋อ เราคิดว่าว่าเราโทษทีเราเราชินโดนเอ่อโดนโดน เอาแบบเมื่อกี้อีกรอบไหม เดจาวูอีกรอบ
เอาไงก็ได้บอส
เอายังไงก็ได้เหรอ
กูไม่เอาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไม่เอาตัวไหน
อ้าวคาม่าเนี่ยนะ
เอาคำมาให้ตายคำมาตายแล้วโว้ย
อ๋อเอา
เรางงหมายถึงยังไงไม่เอาคาม่า
เออ
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกมาตรงๆใครเป็นคนวางยาพิษลูกศิษย์เราเราจะได้ไม่ต้องไปสอนแล้วมาเล่นต่อ
กูเองแหละ
ตอบแน่
ลูกศิษย์บอสคือใครยังไม่รู้เลย
<laughs> จิมมี่เองเหรอ
ใช่
โอเคมีหน่วยข่าวกรองซะด้วยในนี้
เราจะไปวางยาพิษลูกศิษย์จิมมี่บ้าง
กู กูสั่งสั่งแม่บอสให้ไปวางยาพิษเนี่ย
โอ้โนแม่เราแม่เรา เอ่อผู้ร่วมคิดเลยเนี่ย
ผู้สมรู้ร่วมคิด
ผู้ร่วมไม่แค่ร่วมคิดเขาไม่ได้สู่ร่วมนี่
อ๋อเหรอ
สมสม
ฮะ
บอส
สมรู้ร่วมคิด
พูดภาษาพูดภาษาอะไรก็พูดภาษาอะไร
บอสงง ประทับใจนี่แหละ
<laughs> ถ้าภาษาไทยเราก็ต้องเข้าใจสิเราเป็นคนไทย
ก็สมรู้ร่วมคิดไง หมายถึงว่า
ไอ้สมไอ้ทรงสมมันแปลว่าอะไร
เอา plan ไปด้วยกัน
แล้วทำไมเราไม่เคยได้ยินส่วนนั้นเข้ามาก่อนเลย เออ
ถ้ามันติดเยี่ยม
เอ้ยใครก็ได้เอาออกไปสิไอ้ระเบิดเนี่ย
โอ้พูดอย่างนั้นแย่มากเลยนะ
ได้
อืม
อาร์ตเขาก็พยายามสุดๆแล้วนะไม่เห็นต้องให้เขาออกไป
นะครับ
เออ
เมื่อกี้โดนบอสไม่ใช่เหรอ
มองเสียใจนะ
เอาล่ะ
มองเสียใจนะ
เราเสียใจนะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิดตัวนี้ระเบิดไอ้ตัวนี้
อ๋อ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเราเราช่วยจิมมี่ไม่ได้ไม่
อุ้ยโดนดึงไปช่วยด้วย
เอาไปแล้ว
โอ้เราบังให้
แอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อ่าเราปกป้องเลนได้โอ้ my god ปกป้องตรงนู้นแล้วเลนจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะโอ้
อ้อ
โอ้ no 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 วู้
เฮ้ย กับสิ่งกับหนีมาก
โอ้ no อาร์ต
ว่า
อยู่นิ่งไปซะ
โอ้ยสไลด์มาก
วู
โอ้มันยอด้
เราบอกแล้วเราช่วยชีวิตได้เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย
เอายังไม่ยังไม่จบยังไม่สิ้นโอ้โหเลือดกูปิง
ยังยังยังอยู่ยังอยู่เออตาย
เกาะมาแล้วเกาะมาแล้วเกาะมาแล้ว
เอาไหมนะ วู้
เยี่ยมมาก ไขยาเพลงขายยา
ขายยาขายยาอะไรแป๊บนึงเราอัดคลิปอยู่นะยานะอย่าพูดอะไรที่ทำให้ติดคุกได้
เฮ้ยไม่ได้มีนะตรงนี้มีนะตรงนี้มีตรงนี้มี
เดี๋ยวเป็นหลักฐาน โอ้ no
อ่ารู้แล้วว่ามี
ไหนยังไม่ได้ขา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ข้างบนนะอยู่ข้างบน
ยืนยืนกูเอาเอาอีกแล้วขังกูอีกแล้วขังกูจังเลย
อ้าวโดน โดนพาไปนู่นละ
เลือดกูเยอะ
พยายามพยายามเดินมาฝั่งนี้อย่าไปอยู่ฝั่งนู้น
เนี่ยมันฟังลุงทำไม
เลือดเยอะเลือดเยอะไม่ตายนะ
มันยืนนิ่งมันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง
เฮ้ยเฮียไม่มี
อมตะอมตะอีก
skill เข้า ตาย
ไม่มี skill อมตะใช่ไหมก็เอาหลังเลย
โอ้ย
ตัวหลังเราไปหลังเลย
โอ้เฮียโดนยิงโดน
มาสิ
โอ้ยโอ้โหตาย
โอ้ตายวะ
เราลืมมีดไปตรงนั้นนะเก็บไปหน่อย
กูไม่เก็บเหมือนอะไรเหี้ยกูเจ็บ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเก็บให้
ไอ้เดี๋ยวป่าตาย
งับงับงับอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ย
ไอ้มันอ๋อมันไม่ตาย
อ่านั้นมันตัวปลอมนี่ โอ้ no
ไอ้ใครสามมาทำไมโอ้มันเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหตรงนี้ มันเอาไปเลยเหรอ
วาร์ปเข้ามาเลย
ไอ้
ยังไม่ตายสักตัววะ
โอ้โหเชนเก็บหมดเลย ไอ้คนหายไปไหนโอ้
แหลม
โดนมาโดนมาโดนมาไหม
โอ้
ลบลบลบ
โดนอีกแล้ว ตายเลย
ไม่หลบด้วย
เราหลบไม่ได้เราตาบอดสีเป็นหมา
ลบลบลบ
มันไม่เกี่ยวกับสีไม่สี
นึกว่าจะหลบ
การมันบุกอ่อน มาเน้น
วู้จีจี
เพิ่งออกของแทงมาได้ชิ้นเดียวเอง
ฮะ
อ่ะ